เอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมหนึ่งอำนาจดึงบุญ เอส ที จี เจ็ดแปดเก้าครับ
วันนี้คู่เปิดหัวเลยนะ
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
พอดีครับ
พอดีเป๊ะซ้อมอยู่ที่
เพชรยินดีครับ
เพชรยินดีเลยรอบนี้เมื่อก่อนซ้อมอยู่ไหนมาก่อน
ครับ กับเพชรยินดีครับ
อ๋อกี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เราเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้
ก็เดินครับมวยเดิน
เคยชกกันมาหนึ่งครั้งเลยนะวันนั้นชกร้อยไร
ครับ ปล่อยๆครับ
วันนั้นปล่อยๆเลยวันนั้นแพ้ชนะ
แพ้ครับ
วันนั้นแพ้ด้วยลูกอะไร
หนีเยอะไปหน่อยครับ
อ๋อหนีแต่วันนี้ไม่หนีแน่นอน
ครับ
เรามีประเภทยังไงของเราเนี่ยประเภทครบเครื่องไหมหรือว่า
ครบเครื่อง
หรือว่าเข่าล้วนๆหรือว่ายังไง
ครับเตะฟันศอกนะครับ
วันนี้ต้องเอาคืนอ่ะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ล้อประมาณร้อยสิบเก้า
อายุปีนี้
สิบหกครับ
อายุสิบหกนะโอ้โหสูงยาวนี่ยังสูงได้อีก
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะใคร
เพชรวิชัยมีนาโยธินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบนะครับ
ร้อยสิบโอ้ยวันนั้นเจอเพชรวิจัยตัวใหญ่นะ
ครับ
วันนี้เจอตัวใหญ่ไหมแต่ว่า เตี้ยวเขาเตี้ยวเราหน่อย
ครับ
ชนะมากี่ไฟต์ละ
สองไฟครับ
สองไฟต์นะร้อยสิบนี่คือเวทที่ชอบเลยนะมันคุมไม่นิดๆสักสามโลได้ไหม
ครับ ก็คุมครับ
หรือมากกว่านั้น
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเอาลูกหลานจากจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่ะว่าเป็นครับกันนะครับ
ขอพูด ขอให้คนอำนาจเจริญเป็นกำลังแรงใจเชียร์ผมด้วยนะครับเมื่อนี้ผมชัยชนะกับอำนาจเจริญครับ
อ่าลากแขนนะวันนี้นะนี่เนื้อตัวปึ๊กไปปึ๊กนี่ลงพ่อเลยนะ
ครับ ไม่รู้ว่า
เอ้าไม่รู้ได้ไงโอเคไปขอ
ค่ายมวยสันติอุบลครับ
ที่ไหนครับ
อุบลครับ
อุบลราชธานีมีใครเป็นครูปั้มครูสอนไหมมั้งครับ
มี ดอกไม้ป่าดอกไม้ไฟและเพื่อนในค่าย
โอ้เพียบเลยเราคุมมากี่ปอนด์น่ะวันนี้
ประมาณสองโล
สองโลสบายๆนะเมื่อเช้าเรามาสอบยัง
สอบแบบ
เป็นไงครับ
เกินปอนด์หนึ่งครับ
เกินปอนด์หนึ่งเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็ได้ครับ
สบายๆนะเวทนี้คือเวทเก่งของเราเลยไหมหรือปล่อยขึ้นมาหรือลดไปหน่อย
ปล่อยขึ้นมาครับ
อ๋อปล่อยเวทขึ้นมาก็ไม่เท่าไหร่นะรูปร่างก็โตขึ้นเป็นความมั่นใจไฟนี้เรา
ครับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
ครับ
เคยเจอไหมผู้ชกเรา
เคยครับ
เจอที่ไหนครับ
อุบลครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนมา
ชนะยังไงไฟนั้น
ชนะเบียดกันมา
อืมเราได้ปลายปลาย
ครับผม
เจอกันมาจุดไหนที่เขา กดดันนะทำให้เรากดดันที่เขาเก่งมีไหม
มีแข้งซ้ายครับ
อืม แล้วมีจุดอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีสบายสบายนะ
ครับ
แล้ววันนั้นเราชนะมานี่เราชนะลูกไหนอะน้องชาย
เดินบทเดินดีครับ
อ๋อจนเขาหมดยุบเอง
ครับผม
แล้วไฟนี้วางแผนมาอย่างไรบ้างครับ
เดินตามสไตล์นี่ครับ
สไตล์เราเลยสไตล์เราเป็นมวยอะไร
มวย เดินบู๊ครับ
อืมบูดุดัน ครบเครื่องได้หมดเลย มีอาชีพก่อนชกไหมตอนนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม อ่ะไฟต์นี้บอก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับ
ครับช่วย ชาวบนช่วยเชียร์ผมนะครับกระต่ายทองสันติบุญครับเต็มที่ครับ
ปล่อยๆแล้วเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสอง
ส่วนสูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
แล้วถ้ากดต่ำสุดประมาณกี่ปอนด์ครับ
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดปอนด์โอเคครับขอบคุณครับ